สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ก็ทีแรกกะจะไม่ขับนะวันนี้เพราะว่า ลองทำ balance แบตนะครับ balance ไว้เอ่อ คือเตรียมตัวตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ขับรถ drain แบตจนให้มันเหลือประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงหน้าจอนะครับ แต่ โอ บี ดี มันเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ชาร์จ ใช้ตัว ชาร์จแบบช้านะครับ แปด แอมป์นะครับ หนึ่ง กิโลวัตต์ ก็คือใช้ตัวชาร์จที่ชาร์จฉุกเฉินแหละ แต่ปกติมัน สิบหก สิบหก แอมป์นะครับ แต่ว่าตัวตัวที่ผมใช้มันปรับแอมป์ได้ แปด แอมป์ ก็ balance แบตใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบ แปด ชั่วโมงได้นะครับ ก็วันกว่าๆนะครับ <laughs> ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสี่ หรือ ศูนย์จุดสาม นี่แหละ นะครับ ก็ไม่ค่อยเป็นที่พอใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็อาจจะด้วยสุขภาพแบตมัน ลดมาแสนกว่าโลแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ เอ่อ state of health อยู่ เก้าสิบสองจุดห้าเก้า ครับ ก่อนทำอยู่ประมาณ เก้าสิบสองจุดสองหก อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ ก็พอดีมาทำเสร็จประมาณ สิบโมงนะครับ มันเสร็จแล้วก็เลยอ่ะขับก็แล้วกัน นะครับ คือข้อดีของการชาร์จแอมป์ช้าก็คือมันไม่ร้อน <laughs> แบตไม่ร้อนเลย นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็เลยออกมาขับนะครับ ออกมาช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ โบโบวันนี้มีอินนะครับ แต่ว่าต้อง สิบสอง เที่ยว สิบสอง เที่ยวถึงได้อินนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมเปิดแค่ อ่า priority green แล้วก็ comfort นะครับ จริงๆ on มาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วจากบ้านไม่มีคนเรียกเลย <laughs> ปกติแถวเมกาบางนาเลยต้องมีเรียกนะเสียแถวน้ำแดงเงี้ย อันนี้ไม่มีนะครับ ก็เลยอ่ะออกแล้วกันนะครับ ขับออกในเมืองดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ออกทางเมกาบางนานะครับ จะออกทางซอยโบนครินทร์นะครับ ไปออกตรงแถวแถวกมสี่ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำครบไหม สิบสอง เที่ยวนะครับ ไปรุ้นกันครับพร้อม โอเคครับผม ได้เที่ยวแรกแล้วนะครับ จากแยกบางนา เกือบเลยอยู่แล้ว แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ on the way จ้า รับตรงลาซานนะครับ อยู่ในระยะที่ยกเลิกไม่ได้ คือมันจะมีซอยที่รับลาซานใช่ไหมครับ เลยปากซอยมานิดเดียวดังเลย จบเกม อาโลสุขุมวิทลาซานร้อยห้านะครับ ดีรอบนี้มี location ขึ้นละ หรือว่าปรับปรุงแล้วครับ <laughs> หรือว่าปรับปรุงแล้วไม่รู้ Bolt นะครับ เก็บลูกค้า สองร้อยสาม บาทนะครับ priority เราได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ รับลูกค้ากันครับผม โอเคครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อย เปิดโลกใหม่นะ ไม่เคยเข้ามาในซอยนี้ ตรงปากซอย ยี่สิบสี่ นะครับ มันจะมีเวิร์กอยู่ ร้าน ร้านเยอะเหมือนกัน มีทางออกไหมเนี่ย น่าจะต้องวนออก เพราะเห็นป้ายว่าเดินรถทางเดียว เคยเห็นนานแล้วว่าเวิร์กนี้มันมีอะไรอ๋อมีร้านพวกนี้เยอะอยู่นี่เอง นะครับ ก็วนออกอ๋อเวิร์กนี้โอเคครับ ปากซอยยี่สิบสี่นะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันเคยเห็นอะว่ารถเยอะมอเตอร์ไซค์เยอะนู่นนี่นั่นเยอะแต่ไม่รู้ว่าเออมันมีอะไรข้างในอ๋อเป็นร้าน คล้ายๆร้านนวดนะ นะครับ เราเลี้ยวซ้ายดีกว่าครับ เลี้ยวซ้ายไปท้ายซอยนะครับ เพราะปากซอยเลี้ยวขวาไม่ทันแน่ ดูนะครับเพิ่งได้เที่ยวแรกครับร้อยกว่าบาท โอเคครับผม ดูแล้ว Bolt น่าจะเงียบนะครับไม่มีงานซ้อนเลยเปิด Grab นะครับ Grab ก็เหมือนเดิมครับใช้ปักหมุดสุวรรณภูมิครับ วันนี้น่าจะขับแค่ครึ่งวัน ได้ไปสุวรรณภูมินะครับสามร้อยกว่าบาท ซอยน้ำทิพย์หนึ่ง น้ำทิพย์หนึ่งน้ำทิพย์หนึ่งสุขุมวิทยี่สิบตรงนี้นี่ ไปครับ สามร้อยหกสิบสองนะครับ Grab Pay รับลูกค้ากันครับผม สุดท้ายไม่ได้วิ่ง Bolt อย่างเดียวนะครับกลับมาเอา Grab เหมือนเดิมมันอยู่แหล่งอ่ะมันอดใจไม่ไหวนะครับอยู่กลางแหล่งอ่ะซอยยี่สิบสองยี่สิบสี่เนี่ย นะครับเข้าสุวรรณภูมิครับ โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อย Grab นะครับเก็บลูกค้าห้าร้อย เราได้สามร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะ พอปักหมุดแล้วก็พอถึงที่แล้วมันจะออฟไลน์ตลอดเลย ออนไลน์ไปลูกค้าให้มายี่สิบบาท ไปครับ ไปเข้าลานกัน ผ่านมาเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่า Google Map มันพาวิ่ง มาทางบางนานะครับรับมาจากซอยยี่สิบ ก็งงๆ ทีแรกคือไม่ได้ดูไงก็คิดว่าด่วน พระรามเก้ามันติดมันก็ไม่ได้ติด เนี่ยเด้งมาเลย <laughs> สองร้อยกว่าบาทเอกมัย ไปครับ Bolt ไม่ทำงานอ่ะ <laughs> Bolt ไม่ทำงานก็ไป Grab ครับ Grab เด้งมาละ เพราะที่เมื่อกี้ดูละลานรถไม่เยอะ ไปครับผมส่งลูกค้ากันเข้าไปเอกมัยครับ จุดดี ปลายทางเอกมัย ใกล้ๆนะครับสองร้อยกว่าบาทก็ถือว่าราคาค่อนข้างโอเคหรือเปล่า นั่นแหละไปครับเอกมัยไปปลายซอยเอง โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อย C เอกมัยนะครับ เก็บลูกค้าสี่สองสี่ เราได้สองเก้าสี่นะครับ ปักหมุดดีไหม ไม่ปักอะลองดูนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นอะไรนะ เออร์ติก้ารับขึ้นไปกระเป๋าสามใบ ไปครับผม นี่เปิดทุกโหมดนะครับ ยันจัด Grab ด้วย Bolt ไม่ได้แล้วแน่ๆก็ วิ่ง Grab แล้วกันนะครับ ไม่รู้นะครับจะได้กลับสนามบินไหมฮะ โอเคครับผม Airport Champion ทำงาน ลูกค้าต้องการ ขับรถแบบเงียบด้วย ตรงทองหล่อนะครับ Somerset Hotel ทองหล่อก็ไปเลยครับ อันนี้เลี้ยวขวาไปก็ เลี้ยวขวาไปแล้วมันตรงไม่ได้เส เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายกับรถโอเคครับ ไปรับลูกค้าทองหล่อกันครับเงินสดนะครับสามร้อยยี่สิบบาทอุ้ยราคาดีด้วย นะครับดูว่าจะเลี้ยวขวาได้ไหม เดี๋ยวผมส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ สี่ร้อยสิบบาทเก็บลูกค้านะครับ เราได้สามร้อยสิบเก้า เราได้สามร้อยแหละ นะครับเราดูจะมีงานเด้งสวนไหม วุ่นวายมากตอนนี้ขาออก ไปลุ้นนะครับจะมีงานเด้งสวนไหมตอนนี้ โอเคครับผมได้ผลนะครับเด้งขวาง ไอ้เด้ง เด้งสวนมาแล้วนะครับส่งที่ อมราสุรวงศ์ไปครับผมสามร้อยกว่าบาท สามร้อยสี่สิบบาทครับ ถนนสุรวงศ์เหรอ ถนนสุรวงศ์อมราสุรวงศ์ โอเคครับ ไปกันครับผม Bolt ไม่ดังนะครับ Grab ดัง Bolt มัน Bolt ผมไม่ได้เปิดรถเล็กด้วยแหละ โอเคครับผมส่งลูกค้าเรียบร้อยเก็บลูกค้าสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ เราได้สามสามเก้า มาสร้าง hotel ไม่ไป เซนเวอร์อะไรล่ะอยู่สาทร ปักหมุดดีกว่า ไปครับ Airport Champion ไม่ทำงาน กลางเมือง งานเทียมอีก หมดไปสองแล้วเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวหมดเราก็ไม่ได้ ลุ้นกันครับ จะได้ไหม เหมือนจะเหนื่อยอ่ะ <laughs> เหมือนจะยาก เอ่อ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้งานกลับไหมครับผม โอเคครับผมรอบสุดท้ายพอดีนะเด้งไปสามรอบคือรอบที่สี่มาถ้ายังไม่ใช่สุวรรณภูมิก็คือไม่ได้แล้วนะครับ ได้ไอบิดมาพอดี สุวรรณภูมินะครับ ไอบิดสยามโอ้โห ยังติด <laughs> ไปกันครับผม โอเคครับผมส่งผู้โดยสารเรียบร้อย เข้าเลนในเลยนะครับ น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว เก็บผู้โดยสาร สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เราได้ สามร้อยสี่สิบแปด นะครับ ขอออฟไลน์อ๋อเราปักหมุดมามันก็เลยออฟไลน์ โอเคครับ กลับบ้าน กลับบ้านได้ คือจริงๆก็วิ่งได้อีกนะครับ แต่ขี้เกียจชาร์จไฟละ วิ่งเข้าได้อีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็กลับบ้านนะครับ สรุปวันนี้ได้ พันเจ็ดร้อย จาก Grab นะครับ Bolt อีก หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาท ก็เกือบ สองพัน ได้อยู่นะครับ ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้มาแบบด่วนๆ ขับช่วงบ่าย ออก ออกบ่ายน่าจะดีกว่าออกเช้า <laughs> เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายเป็นขับบ่ายกับดึกมั่งดีกว่า ห้าเที่ยวนะครับ ห้าเที่ยว พันเจ็ด แฟนครับพร้อม กลับแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ